ตื่นเช้ามามื้อนี้ก็ฟ้าวอาบน้ำแปรงฟัน ฟ้าวป้อนข้าวดินแดน แล้วพวกเราก็ยังไม่กินข้าวเช้านะ กินแต่ดินแดนค่ะ เพราะว่าหยังติ พวกเฮาสิไปหากินเอาทางหน้า น้องอัดมื้อนี้ก็ฟ้าวโทรมาแต่เช้าคือเก่า แต่ก็บอกว่าน้องพี่ขอไปเที่ยวคาเฟ่ใกล้ๆบ้านน้องสักนิดนะ แล้วเดี๋ยวจะแวะเข้าไป น้องเลยว่าโอเคโอเค รีบมานะ วันนี้เราก็จะมาคาเฟ่แล้วก็เป็นสวนสัตว์แล้วก็เป็นร้านอาหารด้วยเด้อ โอ้ยยายอันนี้เจ้าอย่าเว้าไทยเถาะ ข้อยเจ็บกกหู เออ ฉันก็เจ็บกกลิ้น <laughs> มื้อนี้พวกฉันก็สิมา Mountain and Zoo Cafe แม่นบ่วะ เออ อ่านตามป้ายโลด เพราะว่าฉันก็อ่านภาษาอังกฤษบ่ค่อยออก <laughs> มาฮอดมื้อนี้แม่นบ่ โอ้ย ดินแดนเห็นปลาหญิงเอ้ย ลูกฉันย้านปลาคาบ ได้แต่อยู่จั่งซี้ จ้ะ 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 แต่ว่าบ่กล้าใกล้เด้ ถอยจากๆอยู่สู เธอสิมาย้านเฮ็ดอีหยังล่ะดินแดน ปากมันมันก็คือปากเธอยามหิวข้าวล่ะ เฮ็ดผงาบผงาบอยู่ <laughs> มาฮอดแม่นบ่ พวกเฮาก็ยังบ่ทันได้เข้าไปเบิ่งสวนสัตว์เด้ เพราะว่าหยังติ หิวข้าวค่ะ ก็ต้องสั่งอาหารการกินก่อน แต่ว่าดินแดนนั่นก็อดทนก็สู้คักเด้หญิง ง่วงนอนแล้วเด้ แต่ว่านางก็บ่หลับบ่ง่วงค่ะ ได้ออกมาเที่ยวแบบนี้ก็ตื่นตาตื่นใจ ส่วนพี่สาวเพิ่นก็ย่างชมสวนชมนกชมไม้ไป นางว่าจั่งใดฮู้บ่แม่ ที่นี่เขาจัดสวนได้สวยมากเลยนะ คาเฟ่หม่องนี้ตะกี้ฉันก็เคยพาน้องหมิวมาเด้หญิง มาประมาณตอนช่วงโควิดนี่แหละ ตอนนั้นน่ะ ตอนน้องหมิวมาอยู่นี่ประมาณ 2-3 เดือนนี่ล่ะ เออ ก่อนสิมาเนาะหญิง ฉันสิเว้าสู่ฟัง พวกฉันพากันเข้าเซเว่นเนาะ แล้วบัดนี้ลูกสาวนางว่าจั่งใดฮู้บ่ การเบิ่งโทรศัพท์ การเบิ่งยูทูบ บางทีมันก็มีประโยชน์เด้ อยู่ดีๆ นางขลาดเว้าขึ้นเนาะ แม่ แม่รู้ไหม ประเทศไหนเป็นประเทศที่มีเซเว่นเยอะที่สุด ประเทศญี่ปุ่นนะแม่ ส่วนรองลงมาก็เป็นประเทศไทย เอาจริงๆเด้อ ความรู้นี่หลายคนก็อาจสิรู้แล้วแม่นบ่ แต่สำหรับฉัน ฉันเพิ่งรู้ค่ะ โอ้ย ใหญ่เฮามาฮอด 37 ปี กูยังบ่รู้ข้อมูลนี้เลย แต่ว่าลูกสาวมันก็อายุส่ำนี้จั่งซี้นะ นางก็รู้แหม แล้วอีกอย่างเกี่ยวกับเรื่องเครื่องบอกเครื่องบินคือกัน นางบอกว่าจั่งใดฮู้บ่ แม่ แม่รู้ไหม ใครที่เป็นคนค้นเค้นโคดโคดก็โอ้ย เอาใหม่ เอาใหม่ ใครที่เป็นคนค้นคิดเครื่องบินขึ้นมา นางก็เลยเว้าขึ้นเฉลยขึ้น สองพี่น้องตระกูล ตระกูลอีหยังนี่แหละ ฉันก็จำบ่ได้ นางฮู้จักเบิดแหม นางว่านางเบิ่งในยูทูบ แล้วนางก็มีการเว้าอีกเด้ แม่ แม่รู้ไหม เลข 9 น่ะ คนญี่ปุ่นเขาบอกว่ามันเป็นเลขไม่ดีนะ แต่ทำไมคนไทยเขาบอกว่ามันเป็นเลขมงคล 1 2 3 4 นี่แหละ การเบิ่งยูทูบของมันลูกสาวฉันน่ะ มันสิคือพ่อมัน มันสิมักหาข้อมูลต่างๆในอินเทอร์เน็ตนั่นโน่นนี่จั่งซี้ แล้วก็เอามาถามเฮาจั่งซี้นะ ซึ่งเอามาถามฉันติ โอ้ย อีนี่มืดแปดด้านค่ะ แม่แฮ่งปึกอยู่ <laughs> เช้านี้พวกเฮาก็ต้องกินข้าวก่อนค่ะ น้องหมิวก็สิสั่งสปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศเหมือนเดิม ส่วนฉันก็สั่งผัดไทย ส่วนอ้ายก้อนแก้วก้อนคำก็สั่งข้าวไข่เจียว แล้วก็ผัดฉ่าทะเลนั่นนะ ส่วนดินแดนบ่ได้กินหยังค่ะ นั่งเฝ้าหมู่ หลังจากกินข้าวแล้วแล้วแม่นบ่ เฮาก็สิสั่งพิซซ่ามาไว้ แต่ว่าพิซซ่ามันฮ้อนค่ะ แล้วก็เอาวางไว้โต๊ะซะก่อน เฮาก็สิไปย่างไปเบิ่งสวนสัตว์ซะก่อน แต่ว่าก่อนจะเข้าไปเราก็ต้องซื้อบัตรก่อนเด้ เด็กน้อยสองคนนี่เข้าฟรี ส่วนฉันกับอ้ายก้อนแก้วก้อนคำเสียคนละ 100 มาฮอดหญิงเอ้ย เด็กน้อยสองคนนี่ก็ตื่นตาตื่นใจ เอาจริงๆเด้อ มาเที่ยวคาเฟ่หม่องนี้ ฉันละว่ามันดีกว่าไปเที่ยวสวนสัตว์ เพราะว่าหยังติ สวนสัตว์ สัตว์มันอยู่คนละหม่องละบ่อน มันได้นั่งรถ มันได้ไปไกลแหม แต่ว่าอยู่นี่แม่นบ่ กรงสัตว์มันอยู่ติดๆกันเลย ย่างบ่ไกลค่ะ แล้วก็ได้เห็นแบบว่าสัตว์ต่างๆอยู่ใกล้ๆจั่งซี้นะ แล้วหลากหลายชนิดคือกัน มาฮอดก็มาพ้อแกะพ้อแพะ เขาเจ้าก็ปล่อยกันเลยเด้ แล้วก็พ้อเต่านี่เห็นบ่ ก็ได้เบิ่งอยู่ใกล้ๆแบบตื่นตาตื่นใจ แต่ว่าลูกฉันน่ะมันตื่นตาตื่นใจกับหยังฮู้บ่ ควายดอนค่ะ <laughs> ดินแดนน่ะ แล้วตอนนี้อยากสิบอกว่าหลานชายพวกเธอน่ะนะกำลังหัดเว้าค่ะ มันเห็นเต่ามันก็ตึงตึงตึง โอ้ย ก็จักตื้ออิหยังของมึงดอก สัตว์ในวันนี้ก็จะมีหลายอย่างมากมายเลยค่ะ มีฮอดนก นกต่างๆ นกนานาชนิดเด้ และนี่มีม้าลายด้วย แต่ว่าตอนที่พาน้องหมิวมา 3-4 ปีก่อนน่ะ มีฮอดยีราฟ มีฮอดช้างเด้หญิง แต่ว่าตอนนี้เขาเจ้าน่าสิเอาหนีแล้ว นี่ ทีแรกมันก็ย้านปลาคาร์ฟแม่นบ่ แต่ว่ารอบนี้มันย้านหมูค่ะ ถัดมาอีกก็จะเป็นบ่อจระเข้หญิงเอ๋ย ได้สัมผัสจระเข้ใกล้ๆ หลายคนอย่าด่ามาเด้อว่า อุ๊ย คือเอาน้องไปใกล้จระเข้แท้ มันเป็นกรงสองชั้นค่ะ แล้วลูกชายฉันว่าจั่งใดฮู้บ่ เห็นจระเข้ แจ๊แจ๊ ว่าซั่น มันคิดว่าตุ๊กแก <laughs> แล้วมื้อนี้แม่นบ่ที่มานั่นน่ะ บรรยากาศก็ดีหญิง มันครึ้มแหม มันบ่มีแดดเลย บรรยากาศบ่ฮ้อนจักเม็ด บอกเลยว่าเด็กน้อยสองคนนี้มื้อนี้มาตื่นตาตื่นใจบักคัก ก่อนสิปิดเทอม ก่อนสิกลับไปเรียนแม่นบ่ ก็ต้องพาน้องหมิวเที่ยวให้เต็มที่ค่ะ เพราะว่าหยังติ เดี๋ยวก็เปิดเทอมแล้ว แล้วซั่วสิได้มาระยองอีกก็พุ้นเด้ ปิดเทอมใหญ่พุ้นเด้ ช่วงสงกรานต์พุ้นเด้ ทั้งสองคนพี่น้องน่ะ แต่ว่าทุกๆ เดือนพ่อกับแม่ก็เที่ยวมาคือเก่าแหละว่า <laughs> แต่ว่ารอบนี้น่าสิมาพุ้นละหญิง เดือนธันวาพุ้นละ เอ้า เป็นหยังคือเที่ยวลงมาดูทุกเดือนแท้ยาย เอ้า ก็จึงบอกแล้วว่าเป็นคนมักหมู่เนาะ มาเอาสังคมเนาะ แล้วเบิ่งนี่ น้องหมิวท้วงว่าจั่งใดฮู้บ่ แม่แกะเฒ่า ว่าซั่นว่า <laughs> ณ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 11 โมงกว่าแล้วหญิงเอ้ย ดินแดนเลยเวลานอนมาบักโดนแล้วเด้ แต่ว่านางก็สู้คักค่ะ บ่งอแงเลย แต่ว่าก็บ่ไหวย่างแล้วเด้ ให้แม่อุ้มให้พ่ออุ้มสลับกันไปค่ะ และนี่ อันนี้ก็เป็นสิงโตเด้ อู้ จะแม่นเอามาใกล้คักใกล้แน่ ฉันเห็นแล้วฉันละเสียว ตัวบักใหญ่แหม ใหญ่กว่าคนอีก ใหญ่กว่าฉันกับอ้ายก้อนแก้วก้อนคำอีกสู น้องหมิวว่าจั่งใดฮู้บ่ แม่ มันกินหนูกับน้องได้เลยนะนั่น อู้ อย่าว่าแต่กินเธอกับน้อง กินพ่อกับแม่ก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นเฮาเบิ่งสัตว์จนทั่วแล้วแม่นบ่ เฮาก็จะออกมาจากสวนสัตว์ค่ะ มากินพิซซ่า พิซซ่าก็เย็นพอดี เอายาย พิซซ่ามันต้องกินฮ้อนๆ บ่แม่นบ่ มันฮ้อนโพด ฮ้อนแบบว่าออกมาใหม่ แบบว่าออกมาจากเตาเลยนะแหม มันก็ลวกปากแล้วเนาะสู แล้วอีกอย่างพวกฉันย่างเข้าไปเบิ่งสวนสัตว์ก็บ่โดน ย่างเข้าไปประมาณ 20 กว่านาทีนี่ล่ะ หลังจากนั้นก็ต้องฟ้าวเมือค่ะ เพราะว่าพี่หมิวว่าจั่งใดฮู้บ่ มาเที่ยวแบบนี้แหละ ไม่ต้องพาหนูเดินไกลเดินเยอะ หนูจะได้ไม่ปวดขา ว่าซั่นว่า แต่ว่าพิซซ่าน่ะก็กินบ่เบิดเด้ นี่ค่ะ ห่อเมือนำค่ะ เป็นไดล่ะ <laughs> เทิงกินเทิงห่อ ว่าเด็กชายโตตุ่นตอนนี้เด้อ คอตกคอพับแล้วค่ะ แต่ว่าก็ยังฮือฮือฮือ เห็นหยังก็ตื่นตาตื่นใจอยู่เด้ พี่สาวเพิ่นก็เตือนแม่ตลอดเด้ แม่อย่าลืมเรียกเอาขวัญลูกไปด้วยนะ ว่าซั่นว่า